วันนี้มีการประชุม เอ๊ะทำไมประชุมบ่อยจังเลยพี่ก้อง
ก็วันนี้วันอังคารไง
อ๋อ แล้ววันนั้นมันประชุม
วันนี้วันอังคาร
วันนั้นประชุมนัดพิเศษ
วันนั้นประชุมพิเศษประชุมแก้ตกใจ
อ๋อเพื่อ อ๋อ ใช่ใช่ใช่วันนั้นก็ประชุมนัดพิเศษเพื่อที่จะมีรัฐมนตรีรักษาการแล้วรัฐมนตรีรักษาการก็
ใช่จะต้องตั้ง มีนายกรักษาการอ่า
นายกรักษาการ ที่เขาบอกไงที่พี่อ้วนเขาบอกกันว่า คนเมื่อวานเนี่ยเป็นรักษาการแทนนายกแต่เขาก็คือนายกรักษาการเขายุบสภาได้
อืม อืม
ว่ายุบเลยพี่ยุบเลย
กล้าๆหน่อยเออ
เออฟ้องกันเลยอืมแต่นี้วันนี้นะคะ วันนี้สิบนาฬิกาโอ้ยไม่มี เราเลยไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะ
แฟชั่น
แฟชั่นนายกวันนี้ <laughs> โถเสียใจจังเลยอ่ะวันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลนะคะ คุณภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการในเวลานี้เนี่ยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยรักษาการด้วย เป็นประธานในการประชุมครม.ท่านผู้ชมฮะเอ่อเขาบอกว่า ไม่มีรัฐมนตรีจากสายกล้าธรรมเลย รัฐมนตรีที่ลาประชุมวันนี้มาจากสายกล้าธรรมหมดเลย พี่ก้องตั้งแต่คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์อรรถกรศิริลัทธยากร
ครับ
จตุพรบุรุษพัฒน์
อืม
อัคราพรหมเผ่า อนุชาสะสมทรัพย์ และสุชาติชมกลิ่น อันนี้สายกล้าทำเหรอ
อืม
ไอ้ที่ฉันอ่านชื่อมาทั้งหมดเนี่ยสายกล้าทำเหรอ
มาสายกล้าธรรมหนึ่งนฤมล
อรรถกร
อรรถกร
จตุพรนี่โอกาสใหม่
จตุพรโอกาสใหม่อัครานี่กล้าธรรม
อัครา กล้าธรรมอนุชาเนี่ยรวมไทย
อ่า อนุชาอาชาติไทยพัฒนาไง
ชาติไทยพัฒนา
อ่าแล้วก็สุชาติก็รวมไทย
สุชาติชมกลิ่นก็รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยใหม่
รวมไทยใหม่นะฮะอ๋อไม่ไม่ไม่มี
รวมไทยโอกาสใหม่อืม
คือลาลาประชุมดูรายการพี่ดูรายการพี่ดนัยป่ะ
ใช่
ดูดูรายการพี่ดนัยมาเมื่อเช้าหรือเมื่อวานนี้
เมื่อเช้าไม่ได้ดูอ่า
เมื่อเช้าหรือเมื่อวานนี้ที่ ที่พี่ดนัยบอกว่า พี่ดนัยก็ก็แบบไปรู้ความลับมาจากใครก็ไม่รู้พี่ดนัยใช้แหล่งข่าวกล่าวว่า
อ่า
เอ๊ะเมื่อเช้าหรือเมื่อวานท่านผู้ชมดูไหมคะ
เรื่องศาลรัฐธรรมนูญป่ะ
ไม่ใช่พี่ก้องเรื่องศาลรัฐผ่านไปแล้วเป็นเรื่องที่ว่าคุณคุณ
อ่า
คุณผู้กองเนี่ย
อ่า
แกไปนั่งทานข้าวกับคุณอนุทิน
อ่า
ในระหว่างนั้นคุณอนุทินก็บอกว่ามาอยู่ด้วยกัน
อืม
คุณผู้กองก็ได้แต่มาแผ่วเบาไป
อืม
แบบแผ่วเบาโอเคแบบแผ่วเบาอ่ะนะ
อ่า
อนุทินก็รู้สึกว่าแบบ มันจะแผ่วเบาอย่างนี้ไม่ได้เว้ยมันต้องแบบลงน้ำหนักหน่อยก็เลยยกหูโทรศัพท์หาคนหนึ่งซึ่งพี่ดนัยใช้คำว่าซูเปอร์
อืม
วี วี ไอ พี
อ่า
แล้วก็ให้โทรให้รับสายคนเนี้ยพอผู้กองรับสายวางเสร็จปุ๊บโอเคเราอยู่ด้วยกัน
รู้แล้ว
ใครวะ
ฮะ เพื่อนคุณอนุทินอีกทีหนึ่ง
เป็นเพื่อนคุณอนุทิน
อ่า
ขนาดนั้นเหรอบุญหนักสักใหญ่ขนาดสั่งผู้กองได้เหรอ
ขนาดนั้น อ่านี่แหละ
ขนาดพลเอกประวิตรยังสั่งผู้กองไม่ได้เลย
ใช่
เพื่อนคุณอนุทินคนนี้นี่นะ
ใช่
เป็นซุปเปอร์ วี วี ไอพีเนี่ยนะ
ซุปเปอร์เลยนะเออ
แล้วบอกทำไมทำไมเขาติดหนี้กันเหรอ นอกจากสมปองติดหนี้อลงกตแล้วยังมีใครติดหนี้กัน ทำไมเขาทำไมหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทวงหนี้กันหรอหรือยังไง
เออ อาจจะมีวาทศิลป์
จริงหรอ
เออเออวาทศิลป์พูดสองคำ
ไหนเธอเขียนชื่อฉันสิฉันยังไม่รู้เลย จริงฉันยังไม่รู้เลยเช้าฉันตื่นมาเช้าไข่วะ อ๋อ
อ๋อ
โนบุตึกเอ็มพาย
เออ
อ๋อเข้าใจแล้ว ที่เมื่อวานเธอไปอาศัยที่ <laughs> ที่วัดภาษีอะเหรอ
เออ
อ๋อฉันฉันคิดไม่ถึงเลยนะว่าจะเป็นเขาอ๋อเหรอ
เออ
สั่งผู้กองได้ด้วยเหรอเพราะอะไรอ่ะ
เออ
เป็นนายทุนหนุนนำเหรอ
คงงั้นมั้ง
อ๋อ
เป็นแรงบุญหนุนนำ
อ๋อแรงบุญหนุนนำเพราะนั้นสิบแปด
อืมแรงบุญหนุนนำ
สิบแปดคนก็แรงบุญหนุนนำไปแล้วมาได้ผู้กองอีกใช่ไหมและอีกสิบแปดเขาเอาไม่ได้เหรออีกสิบแปดรวมไทยอ่ะ
อืม อืม ไม่ยอมมาเขา
ทำไมสิบแปดทำไมสิบแปดรวมไทยนั้นไม่มา
เขากรวดน้ำคว่ำขันรักกันชาติเดียวอืม
รักกันชั้นเดียวเออไม่เกลียวสวาท แต่ว่าแต่ไปนะคืนนั้นไปนะใส่สูทผูกไทยไปนะ
<laughs> เหรอ เออ
<laughs> อยู่นะอ๋อทีนี้ก็ก็อันนี้อันนี้ก็ขาดขาดไอ้การที่ขาดเนี่ยให้เห็นเลยว่าเราจะไปอยู่กับอนุทิน
ชัดเจนอืม
อ่าสิบแปดรวมไทยสร้างชาติกับทั้งหมดยี่สิบของผู้กองมาอยู่กับอนุทินอนุทินมีใครบ้างอนุทินตั้งที่หกสิบเก้านะคะไปบวกกับลุงป้อมยี่สิบซึ่งไม่รู้ไปเอามาจากไหนอีกสองก็ไม่รู้ผู้กองยี่สิบนะคะแล้วก็
อืม อ่า เจภาพขึ้นมาหน่อยเจ
สิบแปดใช่ไหมฮะสิบแปด หกสิบเก้ายี่สิบ
อืม
ยี่สิบ สิบแปดแล้วก็ไปได้กับเอ่ออันนี้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส้มใช่ไหม
อ่าใช่
เอ่อทั้งหมดนี้ท่านที่ผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหม เสียงโหวตเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายเพื่อไทยเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหก
อืม
นะคะภูมิใจไทยได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะแล้วทั้งหมดก็ต้องมารวมกับพรรคประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบสามใช่ไหมเพื่อโหวตเป็นเอ่อโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า ครับ อืม
ภูมิใจไทยหกสิบเก้านะคะกล้าทำโอ้กล้าทำได้ยี่สิบห้าเลยเหรอพลังประชารัฐยี่สิบรวมไทยสร้างชาติสิบแปด เพื่อไทยกลุ่มอ๋อกลุ่มกลุ่มหนึ่งของเพื่อไทยมาสิบ
กลุ่มศักดาไงศักดาที่ออกมาก่อนอ่าใช่
อ่าสถานกาญจนบุรีสิบประชาธิปัตย์สี่คือกลุ่มนายชวน
อ่า อ่า
ไทยรักไทย
ไทยสร้างไทยคุณหญิงหน่อยสองคน
ไทยสร้างไทย สอง แล้วก็เป็นธรรมกันวีหนึ่ง
หนึ่ง อ่าแล้วพรรคเล็กอีกสี่คนวันนั้นมาแสดงตัวแล้ว
พรรคเล็กอีกสี่รวมแล้วรวมแล้วก็คือมากร้อยห้าสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบเอ็ดบวก
น้อยกว่าภูมิใจไทยเอ้ยน้อยน้อยกว่าเพื่อไทยภูมิใจไทยได้ร้อยห้าสิบเอ็ดพอไปบวกกับร้อยสี่สิบสามปุ๊บ
อ่าน้อยกว่าพรรคเพื่อไทย อ่า สองร้อยเก้าสิบสี่
สองร้อยเก้าสิบสี่อ๋อ
อ่า นี่ยังไม่นับพวกงูเห่าของเพื่อไทยที่เขามองกันว่าเดี๋ยวจะมาอีกเป็นโขลงเลยเนี่ยนะ
มีหน้า งูเห่าเพื่อไทยใช่ไหมคะอืม
เออจะมาอีกเยอะเลยแหละ
พระศักดาบอกห้าสิบคน
อ่า
ศักดาบอก แต่ว่าห้าสิบคนโถเต็มศาลาวัดพระศรีเลย
<laughs> ก็ยิ่งเดี๋ยวดูวันที่เก้านะหลังวันที่เก้านี่ยิ่งชัดเจนนะพี่ปอง
จะยังไงจ๊ะ
ก็วันที่เก้าศาลตัดสินแล้วกันสิบสี่ไง โอ
อ๋อติดคุก้แน่นอน
แน่นอน
อืม
นะ
เห็นว่าจะเดินทางไปดูไบนี่
เออก็แต่แต่ตอนนี้ดูดูลำต้นก่อน
อย่าเพิ่งไปดูไบ
อย่าเพิ่งไปดูใบนะถ้าดูแล้วไม่แน่ใจปุ๊บเนี่ยก่อนวันที่เก้า ก่อนวันที่เก้าข่าวว่าอย่างนั้นนะ
อืมอืม ก็จะไปดูไบ
อืม
อืมอืมแล้วก็วันที่เก้าก็ติดคุกแน่นอนอืมก็ทีนี้
อืม
ตอนนี้เนี่ยพอพอเวลาเนี้ก็คือว่าตอนนี้คือคุณอนุทินเนี่ยแปะป้ายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองหวยออกสามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
หวยออกไปสามสิบ
เป็นสามสิบเอ็ดที่อุ้งอิงบอกแม่เสียดายจังเลย
เธอ เธอตกเก้าอี้จ้า เธอตกเก้าอี้เธอเข้าใจไหมหวยออกสามสิบเอ็ดใช่ไหม แล้วก็เราต้องการนายกคนที่สามสิบสองใช่ไหมแต่ว่าถ้าสูตรนี้ออกมาฮะเป็นภูมิใจไทยแล้วก็ขบวนรถไฟสายสีส้มเนี่ยไปจ้ำกันกับขบวนภูมิใจไทยตึ้ง
อืม อืม
เขาได้สองร้อยเก้าสิบกว่าจบเลยเราก็แต่ก็ต้องทำตามที่พรรคสีส้มต้องการนะยุบสภาภายในสี่เดือนซึ่งไม่รู้จะเป็นรัฐบาลไปทำไมยุบสภาสี่เดือนทำอะไรให้ประเทศไม่ได้เลยยุบสภาสี่เดือนตั้งสสร
อืม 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 อืม
เอ่อทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับก็คือมีหมวดหนึ่งหมวดสองด้วยใช่ไหมแล้วก็เขาพวกเขาจะไม่เป็นรัฐบาลไม่มีใครเป็นรัฐมนตรีเลยเขาก็เอาตามนี้ของเขาอะเนาะ
อืมอืม อืม อ่า